อันนี้ก็คือเป็นต้นผักหนามหน้าบ้านนะคะเขาก็จะเอาหน่อของมันแบบนี้นะคะไปกินผักหนามผักอุดนะคะมันจะไม่คล้ายกันนะคะแต่ว่าอันนี้จะมีรสชาติขมนะคะอันนี้ไม่ขมเลยก้านก็จะหอมๆนะคะอุปกรณ์ในการทำาขาจะมีอยู่แล้วนะคะ คลิปอันนี้เป็นคลิปที่ต่อจากกินขนมไทยนะคะจะมาทําเส้นโซบะสดกันนะคะแล้วก็จะไปเก็บผักหานามหน้าบ้านนะคะเป็นผักปลานะคะเป็นผักหนามออกแล้วนะคะแม่สายก็เลยจะไปเก็บผักหานามมาทําเทมปุระกินกันกบโซบะนะคะการทําโซบะวันนี้เป็นการทําโซบะเส้นสดนะคะเพราะว่าที่บ้านมีเครื่องทําโซบะอยู่แล้วก็คือเป็นอุปกรณ์การทโาโซบะนะคะ <laughs> อุปกรณ์ บางแดดที่บ้านก็จะมีอุปกรณ์การทําโซบะอยู่แล้วนะคะเพราะว่าได้ฟรีมานะคะมีคนให้เป็นของขวัญมาแล้วแล้วก็แม่ทายก็ไม่เคยทํานะคะแต่ว่าน้องป๊อป๊าเคยทําแล้ววันนี้ก็เลยจะให้น้องป๊อบป๊ามาโชว์ฝีมือนในการทําเส้นโซบะสดให้ชมนะคะส่วนแม่ทายก็จะเอาผักน้ําไปทอดทําเทมปุระแล้วก็กินกับโซบะกันนะคะเดี๋ยวไปเก็บผักน้นากันนะคะอันนี้ก็คือเป็นต้นผักน้นาหน้าบ้านนะคะ เขาก็จะเอาหน่อของมันแบบนี้นะคะไปกินที่เขาเรียกผักน้ำเพราะว่ามันจะมีน้ำแบบนี้นะคะต้องใส่ถุงมือในการเก็บ พอประมาณนะคะเพราะวันก่อนก็เก็บไว้ที่บ้านมีนิดนึงนะ,ะเพราะว่ามันจะต้องรีบเก็บนะไม่อย่างนั้นมันจะแก่พอแก่ไปแล้วมันมีหนานมันต้องกินไม่อร่อยนะคะต้องเก็บประมาณนี้ถึงจะอร่อยนะ,ะมันจะได้อ,อ่อ,อนๆเวลาทอดก็ทอดทั้งต้นแบบนี้นะคะไม่ต้องแยกอะไรทั้งนั้นนะคะเวลาที่ร้านขายเขาก็ทําแบบนี้นะคะทอดก็ทอดทั้งยวงเลยนะคะอันนี้เป็นผักอุดนะคะ เขาจะใช้ใบหรือว่าก้านทําเทมปุระนะคะแม่ใส่ก็เพิ่งทําครั้งแรกนะคะอุดกทาเทมปุระได้ทั้งกา้านแล้วก็ใบอ่อนๆนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นผักป่าของญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะเพราะว่าจะมีช่วงนี้เพราเดี๋ยวพอมันโตแล้วมันแก่เราก็กินไม่ได้แล้วนะคะอันนี้ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแม่ใส่จะชิมให้ดูนะคะว่าจะเป็นยังไง ป,ป้าผมจะคล้ายๆผักหนามนะคะอืมมันจะหอมมันจะมีความหอมนะคะอืมใบไม่ค่อยรู้สึกรู้สึกตรงก้านนะคะที่มันจะหอมๆผักหนามผักอุโดโอนะคะมันจะไม่คล้ายกันนะคะแต่ว่าอันนี้จะมีรสชาติขมนะคะอันนี้ไม่ขมเลยก้านก็จะหอมๆนะคะตอนนี้กำลังเริ่มทำโซบะก,กันนะคะอุปกรณ์นะคะอันนี้เรามีอุปกรณ์อยู่แลยย้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอ่างผสมนะคะมีจองยุ่งอุปกรณ์ในการทำก็จะมีอยู่แล้วนะคะน,นี่ก็คือไมค์ริ้งอันนี้ก็คือเป็นฝาที่สำหรับกดเส้นไว้เวลาตัดเส้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นมีดตัดโซบะนะคะนนเวลาทำก็อยตัดงใ,ใช้แบบนี้นะคะแล้วก็นี้ก็เป็นที่รีดแป้งนะคะแผ่นรีดแป้งเจมเลยนอนเจมเหรอใเจมเหรอใช่ อันนี้ก็ใช้แป้งโซบะนะคะ160กรัมนะคะคุณด้ไหมดแวแป้งสาลี80กรัมนะคะแล้วก็เสร็จแล้วก็แป้งผสมกันว่จะรับจะว่าจะเสร็จว่าจะเสร็จสุวะสุกีวะเนี่ยอยูก็มาดีหมดอยกัมาดบาทอเรศบ้าแเว่อาดีแวาโอจิจังว่าอยู่ก็มาดีนั่นส

何か答えは一つずつできてる。そうそう。固まりになってきた。よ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 。うよ。うよ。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 

กูยก right? ู่ยัดกอู่ันน้่ไหมกกูเด็กกูังเกูอแล้วู้้รู้ล้่างา่้นชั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 นชั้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 นช้นชันช้นชั้นชั้น้นชั้นน้้ั้น้ัั จทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมเสร็จแล้วก็ตัดให้เป็นเส้นๆนะคะคัดไสอเนยขนโโซคัดใต้กัอคดนะอด้วยเส้นมันแข็งนะฮะมันต้องใช้แรงตัดเยอะนิดนึงตัดแล้วก็ดันตัดแล้วก็ดันมันจะได้เส้นที่เท่ากัน บอกไปถึงไหมเส้นไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไรนะเพราะเราไม่ใช่โปรอันนี้ก็ได้เส้นแล้วนะคะชาร์เกอร์สก์ทีนี้ก็แม่สายจะมาโชว์ฝีมือบ้างนะคะเมื่อกี้เห็นเขาทำแล้วยากยากก็จะใช้แป้งโซบะ160กรัมนะคะ ทุกคนก็ลุ้นให้กำลังใจกันใหญ่คนไทยทำโซบะครั้งแรกอันนี้ก็แป้งสาลีนะคะ40กรัมรวมกันก็เป็น200กรัมนะคะผสมกันไปก่อนนะคะผสมให้กันให้เข้ากันดีๆท่วันะะ <c oughs> อือโอ้น้ำาน้ำาน้ำปาป้าบอกน้ำ<อ>สำคัญที่สุดแฉ<อ>ไปก็ไม่ได้นะ<อ>แห้งไปก็ไม่ได้เห<อ>มือนเหมือนกับแบบจะง่ายแต่มันก็ไม่ง่ายนะบางทีมันก็เหมือนอาหารไทยแนละ้วมันต้องมีเทคนิค อันนี้โอเคผสมเข้ากันดีๆแล้วทีนี้ก็ใส่น้ำไปเลยนะคะเจ็ดสิบกรัมใส่ไปเลยแล้วก็ผสมดีๆทุกคนก็ทุกคนลุ้นให้กำลังใจกันอย่างมุสุกาชเดส์อน่เหมือนกับแบบต้องผสมกันดีๆก่อนขยี้ขยี้ให้แป้งมันผสมกันดีๆ ผสมไม่ดีก็กดเสนด้นตัดไงอ๋อเหมือนแป้งมันผสมได้ไม่ดีนะนเหมือนเหมือนผสมน้ําได้ไม่ดีอ,อันนี้คือขั้นตอนนี้คือสําค,าคัญนะ <ไป S 1> ต้องผสมแป้งให้กับน้ําแบบพอดีแฉะไปก็ไม่ได้ใช่หไหมอ้มอที่เป็นก,น,กนก้อนก็ต้องเอาออกมาดีๆใช่หหไหมตองละเอียดตองไอที่เป็นก้อนกอนก,อนก็ต้องบี้ออกมาให้มันละเอียดสุดๆนะคะ สไม,ม่ยา่าบอกไม่ยา่าบอกเคอเดพอได้ประมาณนี้แล้วนะทุกคนก็ช่วยลุ้นกันใหญ่อได้เป็นประมาณเหมือนแป้งละเอียดแบบนี้แล้วนะคะพยายามให้มันเข้ากันแบบนี้แล้วทีนี้ก็ค่อยๆเติมน้ําไปนะคะค่อยๆเติมน้ําไปนิดนึง ุแล้วก็ค่อยๆนวดไปไม่ให้มันแฉะมากมันจะหอมโซบะเนาะหอมโซบะก็ดีหอมโซบะผสมถ้าผสมดีๆแล้วไม่หอมอ๋อเหรออ๋อขั้นตอนนี้ก็ต้องค่อยๆใส่น้ำลงไปนะคะเสร็จแล้วก็ค่อยๆผสมไป ให้มันเหนียวนิดนึงแล้วก็ค่อยๆนวดนะคะเหมือนกับแบบให้โซบะมันค่อยๆดูดน้ำเขาบอกว่าผสมให้มันเป็นออกสีขเขียวเหมือนโซบะนะคะเสร็จแล้วก็ค่อยนวดนะคะอันนี้เขาบอกว่าถือว่าได้แล้วเพราะว่ากลิ่นออกแล้วนะคะออคนที่คันจิมีแต่เนี่ยได้ประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วก็นวดได้เลยนะครับตื่นเต้นขั้นตอนนี้เลยกลัวมันจะไม่ได้กิน เวลานวดก็เขาบอกว่าพับไปพับมานะผมเนี่ยสชูสุดสเกลิ่นสเกลิ่นเดี๋ยวให้น้องป๊ป้าเป็นคนช่วยนะคะขั้นตอนนี้มันต้องใช้แรงนิดนึงนะคะพับไปพับมาทุกคนบอกไม่ทรายทำเก่งเฉยเลยอะแต่ว่าไม่เก่งหรอกยังไม่รู้เลยว่าจะได้ไหมทีนี้นะฮะขั้นตอนนี้ก็ จะทำให้เป็นรูปเหมือนลูกคางหรือว่าพีระมิดนะคะเห็นเขาทาแบบกร้กลกได้ประมาณนี้แล้วนะคะเหมือนลูกคางแบบนี้แล้วนะคะทีนี้ก็ตั้งลงแบบนี้แล้วก็กดให้เป็นรูปกลมๆนี่โอเค ประมาณนี้เสร็จแล้วก็ย้ายมาทำกลมๆเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มานวดตรงนี้ต่อนะคะคุณฮะชิมิเตะกลัยนะกลัวเนีเ่ยทีทำให้มันดดมันชมิคก้าคือเด็กกะมารุมารุอะไซชูใช่โอครั้งแรกก็ทำให้มันกลมๆก่อนนะคะ แล้วก็รีดแป้งให้มันบางไม่สวยหรอกเพราะว่าเราไม่ใช่มืออาชีพแต่ว่าเราพยายามทำให้มันใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้ชุดตโวสวยสวยสวย 왠지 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 왠 หลุดไปแล้วหนึ่งชิง้นมุดซูกาชิ้ยากอ่ะซื <laughs> ้อเข้ากินเห <laughs> โอะทีนี้ก็ประมาณนี้ก็จะ <laughs> ภาพให้มันเป็นสี่เหลี่ยมเพื่อที่จะตัดนะคะมันไม่เท่ากันอะคือตรงตรงกลกลางตรงกรงกลางตรงงางงองงอกร ถ้ามันเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมมันก็จะสวยนะจ่าที่นี้ก็ตัดตัดการตัดก็คือเอาอันนี้มาวางนะคะเสร็จแล้วก็ตัดโอ้ต้องดันใช่ไหมตัดแล้วก็ดันตัดแล้วก็ดันตัดแล้วก็ดันตัดเสร็จแล้วก็ดัน

ใช่จ้ะนำมันเย็นนั่นอันนี้เดี๋ยว่กน่รใช่ใช่เดี๋ยวอีกสเดี๋ยวจะเอาไปต้มแล้วก็กินด้วยกันนะคะว่ามันจะอร่อยไหมทุกคนลุ้นกันใหญ่เลยว่าที่เราทำจะอร่อยไหมโบเทมปุระโอ้โอชิโซ่ใช่จกนก

อันอี <V expand. S 1> <ー>้โหรสสุดยอดมากเลยุよかったね。นี่ยยูจังส์สิดีีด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 นี้ีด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 ีีด

ゼンプラもいンラもいいうんたラのみうん、た、うん、ラのみ、うん、も美味しいたラのみ美味しいうんパッナーが美味いどっちが美味しいどっちもまあ。おお偉い大人のコメントだよ 普通じゃねえのこれがお腹よくわお父さんが作ったあのそばはどこにあんのこれこれパーマ作ったって何違う違う違う、このこれこれのパサンやこれのお父さんサモジで作って食べるのお父さんですどんだけふてんだよ 네스 어줘 운아지? 아주 운아지. 운아지들 고마 아, 고소장 비벨린. ว่าพูดถึงถ้าเรากินกันสองคนก็ไม่ไหวเนาะกินกันหลายคนก็อร่อยดีนะคะแต่เนี่ยในการบิณฑ์เสิร์ฟทวิจันต์เออเดชิทันชิการ์ตเนคเคียววันนี้สนุกใหญ่ช่วยกันทำโซบะเฮ้ยทำไมตเกลี้ยงไม่มีเหลือนะคะแสดงว่าอร่อยจัดอร่อยกันทุกคนวันนี้โซบะอร่อยมากครับจะได้หยิบเลยแม่นี่โซบะอร่อยมากครับผมทำโซบะเองครับ คุณทำสวยเลยครับโอ้วันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับวันมี้ครับสวัสดีครับวัจัครับรบาบบายบาย